สวัสดีครับ ร้าน JJ Bike Shop ครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น SHAD 48 ลิตรนะครับ รุ่นธรรมดา ฝาด้านบนจะเป็นลายเรียบๆแบบนี้นะครับ มาติดตั้งพร้อมกับแหลกท้าย ทรงศูนย์ ของ X-Max 300 นะครับ SHAD 48 ตัวนี้ใส่หมวกได้ 2 ใบเต็ม จะมีถาดรองพร้อมชุดน็อตให้ในตัวเลยนะครับ สามารถเอาไปติดตั้งเองที่บ้านได้ มีใบคู่มือให้ SHAD กล่องเขาจะหนา กดปุ๊บบิดล็อก ใช้งานง่ายครับ ดันกุญแจเข้าไปทีหนึ่งปุ๊บให้มือจับเด้งออกมา แล้วก็บีบเปิดได้เลย SHAD 48 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 6,350 บาท บวกกับเบาะพิงในราคา 1,400 บาทนะครับ เบาะพิงจะได้เป็น 2 ชิ้นบนล่าง คนซ้อนก็นั่งสบายมากนะครับ รับหลังพอดีเลย ชุดนี้ตกอยู่ประมาณ 7,750 บาท เมื่อซื้อพร้อมแหลกท้ายเราจะมีโปรโมชั่นให้อีกนะครับ กล่องพร้อมเบาะพิงเซตนี้ก็อยู่ประมาณ น่าจะลดอยู่ประมาณเหลือ 6,000 กว่าบาทนะครับ นี่สนใจติดต่อที่ร้าน JJ Bike Shop ได้โดยตรงเลย ทางร้านเรามีสินค้าให้เลือกเพียบครับ